ที่นี่เมืองไทย
วันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญสาวสวยนะคะ ซึ่งเธอจะมาเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ความสวยของเธอนะคะ ก่อนหน้านี้เธอมีปัญหาผิวค่ะ เพราะว่าต้องทำงานทั้งงานละครงานพิธีกร แล้วก็งานช่วยเหลือสังคมสารพัดสิ่งอัน เลยไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองมาเจออีกทีหนึ่งโอ้โห ผิวหน้าฝ้ากระขึ้นเต็มแล้ว แต่วันนี้พี่วามเห็นหน้าเธอหรือเปล่าตอนไม่แต่งหน้าเมื่อกี้
เห็นครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยนี่เขาบอกว่างานหนักเขาบอกว่าออกแดดตากลมตลอดเลยครับ
ตากลม
ตากลม
ตากลมตากลมตลอดเลยใช่ไหมอ๋อนั่นแหละเอาไปพบเธอกันดีกว่านะครับพี่แหม่มวิชุดาพิดำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจมิ
นี่พี่แหม่ม
น
สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า วันนี้มาแบบไม่ได้แต่งหน้าจัดเหมือนกับที่เห็นในละครเยอะๆ เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเห็นผิวหน้าจริง
เห็นผิว
ๆตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราโป๊มาเยอะๆเนี่ยอาจจะแบบว่าดูไม่ออกว่าแบบ
ครับ ใช
เออ
เธอแบบก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วแบบว่ามันจะช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
่
แต่ว่าตอนนี้คือแต่งหน้าน้อยมากนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้เห็นให้คุณผู้ชมเห็นหน้าสดจริงๆเป็นไปได้นี่อยากจะล้างหน้าเลยนะ
ค่ะ อันนี้ ปัดแก้มเบาๆพอค่ะ
ล้างหน้าเลยเหรอ
อยากจะแบบไม่แต่งหน้ามาให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะ
แค่นี้ก็พอ
นี่มันก็แทบจะไม่มี
อัน
แทบจะไม่มี
อะไรเหลืออยู่แล้วนะ
นี้คือปัด
แทบจะไม่มี
โอ้
แก้มแล้วเขาก็ใช้แป้งทับเบาๆเองแล้วทาปากนิดหน่อยเองคุณผู้ชม
ค่ะทาปากทาแป้งใช่ ถูกต้องคุณผู้ชม
งานอยู่แต่ในสตูดิโอ
นะคะ
ค่ะ
ก็ถ่ายรายการถ่ายละครมีเรื่อง
โอ้โห
ค่ะ
อะไรบ้างนะ
ไฟ
ใช่ถ่ายละครช่วงก่อนหน้านี้ก็มีเป็นต่อค่ะ
เป็นต่อก็ยังมีอยู่
แล้วก็มีละครแล้วก็ถ่าย
ค่ะ
outdoor เนอะ
เจอโสงเจอแสงเจอไฟอัดเข้าไปเต็มที่
อ๋อ ใช
คุณผู้
่
อยู่กันเป็นทุกวันเลยนะ
ชม จะบอกคุณผู้ชมนะ ปีนี้38กำลังจะ39แล้วนะคะคุณผู้ชม
อืมยังรุ่นอยู่เลย
เรายังมั่นใจในหน้าเรามากกว่าช่วงแบบ
เฮ้ยจริง
เออ
ว่า30ต้นๆเลยอะ
อ๋อ
อ๋อ
พี่จะบอกว่าก่อนหน้าที่เข้า30เนี่ยหน้าพี่อะยังไม่ค่อยเจออะไรปัญหาเยอะ
ครั้งที่แล้วไปเจอพี่แหม่มไปบริจาคเลือดด้วยกัน
ค่ะ
เขายังบอกว่าทำไมพี่แหม่มดูโทรมๆแบบดูไม่สวยเลยนะ
ใช่นั่นแหละช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นแหละ
3-4
อ๋อ
เป็นช่วงถูกช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่คือคุณผู้ชมครับว่า30ขึ้นปุ๊บแล้วปัญหามันมาเยอะมาก
ปีนะประมาณเนี้ย เออ
ก่อนหน้า30เนี่ยยังหน้าสดๆไปไหนไม่ค่อยแต่งหน้าได้
อ่าฮะ
เออ
แต่พอ30ขึ้นมาปุ๊บต้องทาแล้วฉันไปไหนไม่ได้ใครขอถ่ายรูปไม่อยากให้ถ่ายรูป
อืม
เวลาแฟนๆเจอเงี้ยขอถ่ายรูปพี่ขอโทษจริงวันนี้พี่ไม่แต่งหน้าทุกคนก็บอกไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่เรา
โอ้โอ้โอ้
เออเออเออ
ไม่อยากให้เขาได้รูปที่มันแบบ
ไม่พร้อมออกสื่ออ่ะ
เวลาเขาเห็นแล้วต่อหน้าเราเขาบอกว่า
อ่าอ่า
เออ
เราสวยอะแล้วแบบเอ๊ะตัวจริงทำไมหน้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นไงนึกออกไหมก็แต่งหน้าแล้วก็แก้ปัญหามาตลอดแต่มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
เออ เออฮะ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง
อืม
เวลาที่เราออกแดดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเจอแดดเราจะต้องแบบว่าเจอแสงแดดแล้วมันทำลายผิวแต่เวลาอยู่ในสตูดิโอเนี่ยมันไม่รู้สึกแต่จริงๆแล้วในสตูเนี่ยไฟแรงนะจ๊ะ
ครับ อืม อืม
ตัวดีเลยเนี่ย
เขาบอกไฟสตูดิโอเนี่ยนะ
ไฟพวกเนี้ย
แรงกว่า
ไฟย่างปลาหมึกอะ
อ๋อ
จริง
<laughs> ย่างปลาหมึกสุกนะฮะ
เนาะ
แต่เราเปิดแอร์ไงเราเลยไม่รู้สึกร้อน
อ่าอ่าใช่
แต่เนี้ยน้องอะเริ่มมีจุดดำดำดำขึ้นแล้วเนี่ย
ถูกไหม ระวัง
ระวัง
อย่า
อ๋อ
ไอ้ฝ้าเนี่ยนะพี่บอกเลยเรียกมันว่าไอ้ฝ้า ไอ้ฝ้าเนี่ยนะบอกไว้ก่อนเลยว่ามันมาทีเดียวมันมาฟุบเดียว
อืม
จากที่แบบว่าเมื่อวานยังโอเคโอเคอยู่วันนี้มาเป็นแบบอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย
จริงแล้วรักษา
ตาย
จริง
ยากมาก
แล้วของเรามันเริ่มเป็นจุดแล้วอะ
ไม่ได้แล้ว Dr.
อ๋อ
JiLL G5 essense พี่พูดตรงนี้ในจุดนี้
เหรอ ณจุดนี้
อืม
Dr.jill เนี่ยนะเป็นอะไรที่พี่บอกเลยว่าแก้ปัญหาผิวหน้าของพี่เนี่ย
อืม
ครับ
แทบจะทุกๆอย่างคุณผู้ชม
เหรอเหรอ
อืม
ผิวหน้าคนเรามีอะไรอะ
อ่ะ
ฝ้า
ฝ้า
ใช่
กระ
กระ
ใช่
จุดด่างดำ
ใช่
หมองคล้ำ
ถูก
อืม
ผิวไม่สม่ำเสมอ
เออใช่ใช่
อืม
สิวผิว
สิว
ว้ายว้าย
โอ
แห้ง
ว้ายว้า
้
ไม่ชุ่มชื้นริ้วรอยเห็นอ่ะอันดับแรกเห็นชัดตรงนี้คือใต้ตา
ยว้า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 ย เออ
และอันดับที่สองเห็น
โห
คล้ำเหรอ
ชัดคือเห็นแก้มห้อยไหม
สิว เออเออเออ
อ๋อ
แก้มที่มันห้อยอ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นรอยห้อยลง
อ๋อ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 
อ่าฮะอ่าฮะ
มา แรงโน้มถ่วงของโลกมัน
โอ
อ๋
บอกและอีก
้
อ
อันหนึ่งก็คือที่เป็นจุดๆๆๆๆๆคือ
สิวเนี่ยโอ้
รอยฝ้ารอยสิว
เออ
ฝ้าด้วยเออ
ฝ้าสิวมาหมดเลย
ฮะ
เออเออเออ
นั่นน่ะคือเป็นอยู่อย่างนั้นนะต้องหลายปี
นี่ถ้าจะเป็นในวงการเนี่ยเขาบอกหน้าเละนะ
หน้าเละใช่หน้าเละนี่ปรับแสงช่วยได้แค่นี้
อย่างเงี้ยหน้าเละเลยนะ
โอ๊ย
เออ
ปรับแสงช่วยได้แค่นี้จริงๆไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ตอนนี้ปัญหาผิวไม่มีเลยนี่
คือพี่แต่งหน้าบางพี่ให้เห็นเลยว่าจริงๆพี่แต่งหน้าบางมาก
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
ใช่
แล้วต่อให้คุณผู้ชมตอนที่แหม่มเป็นแบบนั้นเนี่ยนะแหม่มแต่งหน้าเข้มแบบเยอะๆเนี่ยนะ
เออ
อืม
มันก็จะเป็นปื้ด
อ๋
เป็นปื้นๆอ่ะ
อ่าฮะ
อเพราะมันเป็นรอยฝ้า
เวลาไปไหน
คือยังไงมันก็กลบไม่
เนาะ
กบไม่อยู่เวลาไปไหนเนี่ยต้องมีช่างแต่งหน้าส่วนตัวให้เขา
อยู่
เออ
อืม
รู้ปัญหาผิวหน้าแล้วเขาแก้ไขปัญหาให้เราวันไหนช่างแต่งหน้าส่วนตัวไม่ว่างเนี่ยไม่อยากจะออกไปไหนเลยจริงๆ
เออ โอ
เออไม่ Dr.JiLL G5 essense มันช่วยได้เหรอ
้
ช่วยได้ คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่น
อืม
อืม
เลยเนี่ยไม่ค่อยกล้าลองใช้อะไรแบบว่าที่มันซีซัวอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่มีเวลาพักหน้าเกิดพลาดขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมา
ฮะ อืม
ใช่
แล้วเนี่ยเราจะทำงานไม่ได้
ฮะ
ค่ะ
แล้วเวลางานของเราเนี่ยมันเป็นเวลาที่ไม่สม่ำเสมอเหมือน
อ่า ถูก
ถูกถูก
คนอื่นเขา
ต้อง
ถูกถูก
เวลามีคิวมา
ไม่มีเวลาไปดูแลตัวเอง
เกิด
ไม่มีเวลา
หรอก
เออเรียกคิวเอามาถ่ายซิอะไรอย่าง
ไปดูแลตัวเอง
เออ
เงี้ยปุ๊บแย่เลย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เจอน้องแพท
อ่าฮะ
วันนั้นน่ะหน้าโล้นไปเลย แบบไม่มีอารมณ์จะแต่งและเซ็งและไปให้ช่างแต่งให้เจอแพท
อืม
อืม
แพทเห็นหน้าโล้นแพทก็เลยถามว่าพี่แหม่มทำไมหน้าพี่แหม่มเป็นแบบนี้ หนักนะเนี่ยอาการอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อืม
บอกว่าเอาแพทจริงเหรอแรงขนาดนั้นเลยเหรอบอกจริงๆ
อืม
เออ
ค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขในส่วนของหน้าคุณแม่ให้ดีขึ้น
ค่ะ เออ เออแพทนี่
เออ
เราก็เลยบอก
เขา expert เพราะว่าเขาเรื่องของชายดูแลตัว
เขาดูแลตัวเอง
อ่า
เองแล้วเขาก็มีคลินิกความงามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้เรื่องของการดูแลผิวเยอะมาก
ถูกต้อง ถูกต้องเขาก็บอกว่าลองตัวนี้นะเพราะว่าเราก็เอ๊ะแพทคงไม่มีซีซัวหรอกเพราะตัวเขาเองเขาก็คงจะลองมาแล้วเขาถึงเอามาแนะนำเพราะว่า
อืม อ่า
เออ
ปากพี่ก็ไม่ใช่ดีถ้าเกิดว่าใช้ไม่ดีพี่ก็ด่าเละ
อ่า <laughs> เออ
ถูกไหมเขาก็คงจะแบบว่า
เออ
เออ
แนะนำอะไรก็คงจะต้องระมัดระวัง
เออเออเออ
เออปากไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะเออแต่
อะไรเงี้ย ถูกต้อง
เฮ้ย
Dr.JiLL คืออะไรฮะอันนี้คือ
ค่ะ Dr.JiLL G5 essense เนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าของเราเนี่ยเป็นเซรั่มนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ปั๊มหนึ่ง
ครับ
มาค่ะขอเกดลองนิดนึง
ปั๊มเดียวนะ
อ่า
เหรอ
ปั๊มเดียวไม่เปลืองปั๊ม
เออไม่เปลืองไม่
แล้วเวลาใช้
เดียวนี่
เปลือง
ทั้งหน้าก็ปั๊มเดียวแค่นี้
ทั้งหน้าเลยมาถึงคอเลย
เฮ้
อุ้ยเหรอ
เลยยาวไปเลยใช้แค่ปั๊มเดียว
ย
ผมขอใส่คอด้วย
เท่านั้นนะคะแล้วก็ที่ชอบคือ Dr.JiLL เนี่ยเขาเป็นอะไรที่ซึมไว
เหมือนน้ำเลย
อืม
ไม่เหนอะหนะเพราะปกติเนี่ยพี่แหม่มเป็นคนที่
อ๋อ เออเออเออเนี่ยนี่ไงดูสิ
อะไรที่มันเหนอะหนะก็ไม่ค่อยอยากจะทาเพราะว่า
ขอปาดออกมาป้าย
เออนี่
บ้าน
คอ
นี่
เราเนี่ยมันร้อ
ใส่
<laughs> เสียดาย
น
ใส่ใส่ตรงมือ
ของ
มันเหลือน่ะ
มันเหลือ
เออเอามาป้ายคอ
ใส่ตรงคอได้อีกอ่ะ
ไว้
ต่อ
จริงๆเหรอ
คอบ้านเรามันร้อน
ไม่ต้องใส่หนา
จ้ะ
ไม่ต้องใส่หนาบางๆเนี่ย
ทาไปบางๆเพราะว่าเวลาทาเซรั่มเนี่ยไม่ต้องหนา
เออเออแต่ถู
ถูกต้อง
กว่าบ้านเรามันร้อนถ้าแบบเซรั่มที่มันมันจะเหนอะหนะ
ร้อนแล้วพอเหนอะหนะ ไม่ไหวจะเคลียร์
อ่า
ก็ลองทาดูก่อนนะคะแล้วก็เราก็มาศึกษาเอ๊ะเขามีส่วนผสมของอะไรบ้าง
อืม
อุ๊ยกลิ่นดีด้วย
อย่างแรกทำไมก็ถึงแก้ปัญหาให้เราได้คุณผู้ชมเราก็ต้องบอกให้คุณผู้ชมรู้ไว้สักนิดนึงในเรื่องของส่วนผสมอย่าง
ค่ะ
ครับ
แอปเปิล เนี่ยหลายคนเอาแอปเปิลมาลดความอ้วนรับประทานเข้าไป
ใช่ใช่
ใช่
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตัวแอปเปิลเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องผิวให้เรากระจ่างใส
ใช่
อ๋
อืม
ดูหน้า bling
อ
อืม
ดูกระจ่างสดใสนะคะ
อ่า
ส่วนอาแกนนะคะคุณผู้ชมตัวอาแกนเนี่ยก็คือมะกอก
ค่ะ อ๋อไอตัวนี
มีประโยชน์หลายอย่างคุณผู้ชมเราเคยเห็นเขาเอามะกอกเนี่ยมาทำแชมพูเป็นส่วนผสมของแชมพู
้ อืม อ๋อ
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อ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 
มะกอก
เอ๊ะแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
อย่างทางยุโรปนี่เขาเอามาทำเป็นพวกน้ำมันมะกอก
ครีม
ถูกต้อง
ไง นะ
เออ
มันดีมันมีประโยชน์มาก
สกัดออกมาแล้วสุดยอดเขาบอก
ค่ะค่ะ
ๆทำให้ผิวเราเนี่ยลดเลือนริ้วรอยต่างๆ
เออ argan oil นะ
ครับ
นะคะ argan oil ถูกต้องมีประโยชน์มากๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดอกกุหลาบดอกกุหลาบก็มีประโยชน์หลาย
คะ ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่กุหลาบบ้านเราแน่นอน
อย่าง
ไอ้นี่มันอะไรนะพันกุหลาบอะไรนะ
เป็นกุหลาบพันธุ์อะไรฮะ
เป็นกุหลาบ
ไอ้พวก
อ
ค่ะ
rose hip อะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมะ
ยู่นี่
ค่ะ
กุหลาบแบบ
น่าจะเป็นเหมือนกุหลาบพันปีอ่ะ
ใช่ไหมะ
ค่ะเป็นกุหลาบนะคะซึ่ง
เออที่แบบที่เขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่บนเทือกเขาอันหนาวเหน็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมะ
ก็แล้วแต่เขาไปหามา
คืออยู่ที่สูงด้วย
เออ
ค่ะ
เออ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 
สภาพอากาศต้องดีถ้าอากาศไม่ดีไม่มานะฮะ
เลิศอ่ะ
ถูกต้องมีประโยชน์
ค่ะ
ไม่เกิด
อ่
นะคะกุห
นะฮะ
า
ลาบเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
ครับ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยตอนวัยรุ่นตอนสาวๆเนี่ยผิวปกติผิวไม่แห้งแต่พออายุมากขึ้นแล้วแบบพี่เนี่ยจะเป็นคือผิวแห้ง
อ่า
อ๋
เออ
มันเป็นเองตามอายุนะคุณ
อ
ถูก <laughs> ถูกเนาะ
ผู้ชมเขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวหน้าของเรานะคะเวลาผิวหน้าเราแห้งเนี่ยมันจะแก่เร็วเพราะหน้ามันจะ
เออ
จริงจริงแล้วทาแป้งนะเป็นคราบเป็นคราบอย่างนี้
เหี่ยว ถูก
อืม
เลยอ่ะอืม
จริงถูกต้องนะคะแล้วก็มีใบบัวบกนะคะใบบัวบกนอกจากจะช่วยช้ำในแล้ว
เออ
นะคุณผู้ชมยังช่วยให้ผิวเนียนเรียบบางคนเนี่ยเป็นสิวผิวอักเสบผิวตะปุ่มตะ
อ๋อ
อ๋อ
ปาม
อ่
เออเออ
อันนี้
า
เออ
ใบบัวบกเนี่ยเขาจะช่วยลดการอักเสบด้วยแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนียนเรียบ
อืม อ๋
อ๋อโบราณเขาเอาใบบัวบกมาขยี้ขยี้แล้วเอามาทา
อ ตาย หมดยังเนี่ยส่วนผสม
มีประโยชน์หลายอย่างอีกตัว
เออ
หลายตัวอุ้ย
หนึ่งที่
มีอีก
มีอีก
สำคัญมากตัว
เหรอ
อุ้ยตาย
นี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะคือองุ่นนั่นเองคุณผู้ชม
โอ
อ้าวองุ่น
องุ่นเนี่ยเขาจะต่อต้านอนุมูลอิสระหลายคนงงต่อต้านอนุมูลอิสระคืออะไรต่อต้าน
้
เออ
อนุมูลอิสระคือทำให้ผิวเราแข็งแรงสมมุติว่าเราแก้ปัญหาทั้งหมดแล้วแต่ถ้าผิวเราไม่แข็งแรงมันจะกลับมาเป็นเร็วแต่ตัวองุ่นเนี่ยจะ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ทำให้ผิวเราแข็งแรงและไม่กลับมาเป็นปัญหาเร็ว
อ ค่ะนะ
ส่วน
อ๋อ
คะ
ผสมทั้ง5ตัวนี้ที่แม่บอกไปทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณหมอเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วว่าทั้งหมด5ตัวเมื่อมารวมอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะให้ประสิทธิภาพ
อืม อืม
แล้วก็มีผลที่ดีที่ทำให้หน้าเราเนี่ยจะหมดปัญหาต่างๆซึ่งแหม่มพูดมาเนี่ยแหม่มว่าถ้าจะหมดทุกปัญหาแล้วแหละ
อืม โอ้คือปัญหาที่เกิดกับผิวหน้านี่จัดการได้หมด
ฝ้ากระ ได้
ถูกต้อง
เดี๋ยวน้องเป็นฝ้ากระเนี่ยน้องใช้ตัวนี้
ยก
ใช
ได้
ยกเว้นหน้าแห้ง
่
พี่วามเนี่ยมีริ้วรอย
จากไม่มีเงิน ถ้าไม่มีเงินหน้าแห้งไงไม่ได้
ต้องให้ยืม
ไม่ใช่
นะกระเป๋าแห้ง
ตังค์ถึงจะหาย
เออ เออเอออ่ะผิวหน้าเขามีฝ้ากระเขาใช้ได้มีริ้วรอยได้ไหมคะ
ว้าย
ได้ริ้ว
เออผิว
เออเออเออ
รอยได้
แห้งเนี้ย
ทำไม
แห้ง
ต้องมา
ได้
ได้
โยนท่านมาทางเราด้วยนะเออ
เออผิวเป็นสิวได้
นี่ เรื่องของเป็นสิวจะเล่าให้ฟังมีน้องคนนึงเป็นเด็กวัยรุ่น
เออ
แล้วก็เขาเริ่มมีปัญหาสิวแต่เขาไม่ขึ้นหน้านะ
อ่าฮะ
แปลกเขาขึ้นหลัง
อ่ะเอ้า
เออ
อุ๊ย
แล้วเราเคยได้ยินว่าเพื่อนเราก็เคยเป็นสิวขึ้นหลังแล้วเวลาไปแก้เนี่ยเขาต้องไปนั่งกดสิวพอกดแล้วมันก็ลามเป็นเยอะเยอะ
อ๋อสิวหลังใช่ใช่ อ๋อ
อ่าอ่า
เยอะเยอะอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จะทำยังไงเขากลุ้มใจอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า
มันอักเสบไง
อ๋อ
อุ้ยตัวของเราเนี่ยมันทำให้ผิวเนียนเรียบด้วยนะ แล้วมันก็แก้ปัญหาหลายอย่างของเรา เอ้ย
เออ
อย่าบอก
เรื่องสิวเขาก็เอาไปให้เขาทาหลัง เชื่อไหม
จะรู้
นอกจากว่าสิวอักเสบจะหายแล้วนะรอยดำต่างๆ
ค่ะ
ที่เกิดจากสิวอ่ะก็หายไปด้วย
อ่าฮะ เหรอ
เฮ้ย
เอออันนี้น่า
เออก็ช่างประยุกต์
อันนี้
สนใจอ่ะ
เนาะ
ถูกต้องคือนอกจากจะทาหน้าแล้วเราคิดเนี่ยทาหน้าเสร็จทาคอได้เฮ้ยหลังมันต้องได้สิ
อันนี้น่าสนใจอ่ะ อ๋
อ่าฮะ
เขาก็เอาไปทาปรากฏว่าใช้ได้คุณ
อ
เออเพราะ
ผู้ชม
ถ้าสิวหลัง
หลายคนมีปัญหาเรื่องสิวที่
ใช่ถ้าสิว
สิวหลังเหรอ
หลังเนี่ย
หลัง
เราไม่เป็นเราก็เลยไม่รู้
ถ้าสิวหลังมันยังยุบอะสิวหลังเขาบอกรักษายากกว่าสิว่หน้าอีกนะถ้าสิวหลังยังยุบสิวหน้าสบาย
ใช ถูก
ใช่บางทีลามไปถึงแก้มก้นนุ่น
อ๋อ
อ่ะ
ว้าย
เอาจริง
เดี๋ยว คุณผู้ชมเอาโปรโมชั่นดีกว่าไหนๆมาทั้งที
เออ
เออ
แล้วมันไม่อยากให้คุณผู้ชมซื้อของแพง
อ่ะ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  เท่า
นานๆมา
เลย
ไหร่เท่าไหร่เท่า
อ่ะ
ที
ไหร่เท่าไหร่
ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาที่ 020263999 นะคุณผู้ชมโปรโมชั่นมันเลิศแต่คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมรีบโทรมานะคะแหม่มให้คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
40 สายเนาะเพราะว่า
อืม
ของแถมเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะคุณผู้ชมโทรมานะคะ
อืม
Dr.JiLL G5 essense นะคะซื้อ 2 ขวดลดให้คุณผู้ชมพิเศษ 50% เหลือ
ค่ะ
2,590 บาทเท่านั้นนะคะ
จาก 5,000 กว่านะฮะ
โอ
ใช่เหลือ
้
2,590 บาทนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืมเลิศมากอ่ะ
40 สายแรกนะคะจะได้รับฟรีนี่เลยค่ะเครื่องยกกระชับหน้าอินโนสกิน
ว้าย
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงไหม
อ่า
อ๋อมันเป็นเครื่องสั่นด้วยเหรอฮะ
อ่า
คือถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะไม่แต่ว่าเราต้องเอามือเนี่ยโดนตรงนี้
อ๋อเหรอ
แล้วเขาจะนำพลังงานเนี่ยจากตัวเราเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
แล้วมันก็จะสั่น
เหมือนเครื่องผลักวิตามิน
อ๋อ
ผักวิตามินใช่ถูก
ลงผิวหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อเหรออ๋อทา
ต้อง
Dr.Jill ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเครื่องมาโอ
ทาแล้วก็ผักใช่แล้วพี่นะจะบ้อกให้ฟังพี่บางทีพี่ปวดหัวตูดจืดจืดจืดนะเอา
อ๋อ เออเออเออช่างประยุกต์จริง
มาทานั่ง
เออเออ
ๆ
ดูทีวีไป
เออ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 
เออ
เอามาถูถูไป
เออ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 
ครับ
มันนวดมันช่วย
เอ
เหรอ
นวดหายปวดหัวไปซะอย่างนั้นหน้า
อ เออเลิศ
ไอ้พวกนี้เครื่องไม้เครื่องมือนี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าคือบ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ต่าง
ผากหน้าเพิกเนี่ย หาย
เออ
ประเทศเนี่ย เจ้าแห่งเทคโนโลยีบ้านเราญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
เทคโนโลยี ใช่
เนี่ย
ค่ะ
เขานิยมเครื่องมืออย่างนี้เพราะว่าเขารู้ว่า
ต่างๆอุ้ยแต่ตอนนี้เกาหลีมา
มันดีกว่าการใช้มือถูเข้าไป
ด
อันดับหนึ่งพวีกเครื่องมือสกินแคร์ตัวนี้
เออเกาหลีด้วยอย่างนี้
เนี่ยอินโนสกินมาจากเกาหลีนะคุณผู้ชมมูลค่า
ก็มาจากเกาหลีเนาะ
อ๋อ
2,000 บาทเราแถมให้คุณผู้ชมฟรีเราบอกว่า
โอ้โห
ฮะ
ให้แค่40 สายเพราะอะไรเพราะอันนี้มีจำนวนจำกัด
อ๋อเหรออุ้ยแถมให้ฟรีเลยเห
เดี๋ยวหมดไง รีบโทรเข้ามา
อ๋อ
รอ เออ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 
020263999 ทั้งลดทั้งแถมนะคุณผู้ชม 40 สายตอนนี้เรารับตัวแทนจำหน่ายด้วยทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
เออเขาบอกว่าไอ้เครื่องนี้เวลาใช้ไปนะถ้าหากว่าใช้ได้ถูกนะค่อยๆลูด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 ไปเรื่อยๆนะ
นะคะเครื่องนี้
เออ
เขาบอกหน้าเรียวกระชับได้ด้วยนะ
จริงอ่
ยกกระชับ
มันยก
ะ
หน้า
กระชับนี่ไง
อ๋อเหรอเหรอ
ถูกยกกระชับหน้าด้วย
ก็พี่แหม่มเนี่ยก็
เออ
พอทา Dr.Jill
อืม
เรียบร้อยนะใช้เนี่ยไอ้เครื่องอะไรนะพี่
อืม
อินโนสกิน
ชื่อ อินโนสกินเนี่ยรูด
เนี่ย เห็นในรูปเมื่อกี้ป่ะเมื่อกี้
ยกกระชับขึ้นเนี่ยไอ้เหนียงที่คาง
เออ
นี่ไง
เนี่ยที่คอหายไป
เออเออ
เห็นไหมอ่ะคุณผู้ชมดูตรงแก้มแบบนะเห็นในรูปเมื่อกี้ป่ะมันห้อย
เลยน่ะ โอ้โห
เออเออ
ลงมา
เออ
อันนี้ไม่ห้อยแล้วเห็นนะ
เอ
อันนี้ไม่ห้อยแล้วเห็นนะ
เนี่ย
เออ
อันนี้ห้อยแล้วเนี่ย
แล้วมันอ่อนโยนกว่านิ้วมือเราบางที
เออ
แล้วมันด
จะใช้นิ้วมือเรานี่มันโอ้ยทำให้หน้าหยาบกร้านเลยนะแต่นี่
ี
อืม
ดูสิโอ้โหเขาออกแบบมาอย่างเนียบเนียนเรียบ
เออเจ๋ง
โอ้
แหม่มเคยไปสปา
อืม
หน้าแบบนวดหน้าอะไรเงี้ยมันจะมีเครื่องตัวหนึ่งเป็นเครื่องใหญ่ๆแล้วเป็นเครื่องแบบเนี้ยอืดอืดอืดแบบเนี้ย
อ่าฮะ
อ่าอ่า
คิดดูนะไปที 2-3 พันใช้เครื่องนี้ให้เราประมาณสัก10
อ๋อ
นาที
อ่าฮะ
อืม
อันเนี้ยเรามีเครื่องนี้อยู่ที่บ้าน
เออเออเออ
นั่ง
เออ
เออเออ
ทำเองมันไม่ได้หนักหนาแล้วก็ไม่ได้เมื่อยมือไง
แล้ว แถมฟรีด้วยที่สำคัญวันนี้แถมฟรีด้วย
แถมฟรี คุณผู้ชมรีบโทรมากี่สายแล้วเหลือกี่สายแล้ว
พี่แหม่ม
ฮะ
เดี๋ยวไม่
สาย
อ่ะโทรมาก่อนละกันโทรมาก่อนละกัน
แน่ใจเหมือนเดี๋ยวนะฮะ
เออนะคะ
ไอ้เครื่องนี้จริงๆเอามาขายแถม
โอ้ยเขาเขียนว่า 32สาย
Dr.JiLL ได้ไหมอ่ะ
อ้าวจาก40เหลือ32 แล้วคุณผู้ชม
เอ
โอ้
รีบโทรเมื่อ
32 สาย
เออ 30
กี้เราบอกโปรโมชั่นช้า
แล้วตัวเลขมันจะวิ่งวิ่งอยู่ขอบจอนะคุณผู้ชม
แต่เร็วฮะ เร็ว
ค่ะรีบโทรเข้ามานะคะคุณผู้ชมเลิศจะตายถึงบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคะโปรโมชั่นวันนี้นะนอกจากคุณผู้ชมจะได้
นะ ค่ะ
Dr.JiLL G5 essense ไป2 ขวดแล้วนะคะทั้งลดแล้วเหลือ 50% แล้วจ่ายแค่
ครับ
2,590 บาทคุณยังได้ของแถมที่มันเลิศมากอ่ะ
อืม เออ
มัน happy มากมันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้อยู่กับตัวเราแล้วก็ใช้ได้ทั้งวันถ้าคุณผู้ชมนั่งทำไปเนี่ยหน้าเราก็
เออ อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ดีหน้าเราก็เรียว
นี่เห็นว่านะ
แล้วไอ้ ตัวนี้มันจะใช้คู่กับพวกผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ไหมอะ
มันดีตรงนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาคุณผู้ชมเนี่ยมีบางคนเขาซื้อครีมแพงๆอะเนาะเป็น
ครับ
อืมโอ้เราก็ไม่อยากจะทิ้งอ่ะ
หมื่นๆมาใช้เพราะว่าเขาอยากเขาก็ไม่อยากจะทิ้งนึกออกป่ะแต่เขาอาจจะเริ่มรู้สึกว่าใช้แล้ว
อืม
มันยังไม่ค่อย
มันยังไม่ทันรู้สึกอะไรอะไรเงี้
เออเออ
อะไร
ยก็เอาไว้ก่อนถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนกันแน่ที่ช่วยทำให้หน้าเราดีขึ้นเอาตัวนั้นยังไม่ต้องทิ้งเก็บ
อ่า
อืม
ไว้แล้วลองใช้
อ่า
Dr.JiLL ก่อนสัก2 อาทิตย์
อ๋
พอ2 อาทิตย์ปุ๊บคุณ
อ๋อ
อ
จะรู้เลยว่าหน้าดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเราก็จะ
เออเออเออ
เออ
ได้เคลมได้ไงว่าอ๋อที่หน้าเราดีขึ้นเนี่ยเพราะเราใช้
อ๋อ
Dr.JiLL ตัวเดียวนะเพราะไม่อย่างนั้น
อืม
อืม
พอใช้ผสมกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากัน
อ๋
อ๋อ
แล้วพอดีขึ้นปุ๊บพอรู้ว่า
อ
Dr.JiLL อ่ะดีแน่ๆปุ๊บเนี่ยก็ค่อยเอาตัวนั้นมาใช้ต
ครับ
อ๋อใช้ได
ามก็ได
อ๋ออันนี้คือวิธีเป้รียบเทียบแต่
้
ถูก
จริงๆบาง
ค่ะ
ต้อง
ท่านบอกว่าไม่ฉันไม่เคยดูแลอะไรเลยจริงๆ Dr.JiLL ตัวเดียวก็ช่วยได้นะ
ตัวเดียวช่วยได้ค่ะใต้ตรงใต้ตา
บำรุงไปเลยนะ
ทาได้หมดทั้ง
อ๋อนี่ถึงใต้
เออ
หน้าใช่ได้หมดทั้งหน้าใต้ตรงใต้ตาได้หมดแล้วก็อีกที่สำคัญหนึ่งที่ชอบมากคือบางทีเนี่ยเราเป็นคนที่แสดงความรู้สึกทางสีหน้าเยอะ
ตาได้ด้วยเหรอโอ้ สีหน้าเออ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นคนที่ พูดเวลาพูดเนี่ยขมวดคิ้วตั้งแต่เด็ก
อ่า
รอยพับตรงเนี้ยจะมีมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
อารมณ์ไงเวลา
เลยเยอะใช
อืมอืมอืม
เออเว่ลาทั้งอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยเล่นละครด้วยอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเล่นละครอ่ะมัน
เออ
เออ
ดูหงุดหงิดคือคนดูเนี่ยมันจะดูเวลาจอใหญ่ๆมันจะดูแบบ
เออ อ๋อเพราะว่ามันมีรอยตรงนี้ใช่ไหม
หน้าขมวดขมวด ก็เลยต้องไปโบท็อก
โอ้โห
ทีนี้พอเราไปโบท็อกเสร็จปุ๊บพอตัวโบบ่อยๆปุ๊บมันชอบไม่รู้คุณผู้ชมเป็นแบบ
อ่า มันตึงไงมันตึง
ว่า มันพอมันโบแล้วมันชอบมันรู้สึกแบบว่าเอ้ยฉันก็ไม่ต้องแบบว่าหน้า
เออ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 
เออ
เออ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 
ฉันก็ตึงอะไรอย่างเงี้ย
มันเร็วด้วย
เออ
ถูกต้องเราก็เลยจะบอกคุณผู้ชมว่า Dr.JiLL G5 essense เนี่ยเวลาคุณผู้ชมไปโบท็อกสมมติว่า6
อืม
เดือนโบท็อกทีเนี่ยพอใช้ Dr.JiLL นะกระเถิบไป8กระเถิบไป10
อ่ะ อ๋อโอ้ดีไม่ต้องไปโบไม่ต้องไปโบ
อ๋ออ๋อใช้ควบคู่กับโบท็อก
มันไม่
โอ้
มากเออ
ต้องไปโบบ่อยมันก็กระเถิบไปเราก็เปลืองน้อยลงเราก็ถูกน้อยเราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์มากขึ้นถูก
เออเออเออ เออ เออจริงจริงจริง
ติด
ไหม
เนาะ
แต่ Dr.JiLL เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะแต่พี่แหม่มใช้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่แต่น้องแพทใช้นะจริงๆแล้วแวดวงดาราเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องนึกภาพออก
น้องแพท
อืม
พี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊กดวงตาตุง
ไอ
อ๋อ
ครับ
ดอล
เหรอ
ดี
นี่คือไอดอลของดิฉันพูดเลย
อุ้ยพี่ตุ๊ก
ดูเถอะไปดูตัวจริงเธอนะ
เห็นหน้าแบบนี้คือต้องแต่ง
โอ้โห
เออ
หน้าเป็นแม่ตัวจริงพี่ตกใจเล่นกระสือมหานครด้วยกัน
เออ ใช่ใช่
นี่เหยียบหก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 แล้วมั้งเนี่ย
ไม่กล้าถามอายุจริงๆ
ไม่กล้าถามแต่
อ๋อ
แต่
เหยียบแล้วนะ
เหรอ60แล้วเหรอ
เออ
ถามจริง
อุ้ย
วันนั้น
แล้วดู
วัย
เจอ
หน้าเขาสิ
รุ่นมาก
ไปถ่ายกระสือมหานครคือพี่ตุ๊กเขาเป็นนางแบบ
เขาวัยรุ่นมากอ่ะ
อ่า
เวลาเขาแต่งตัวเขาจะแต่งตัวเท่อะ
ครับ
เออ
แล้ววันนั้นเนี่ยเห็นข้างหลัง
เออ
จำไม่ได้ว่าใครนางใส่กางเกงยีนแล้วใส่เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งเสื้อเชิ้ต
เออใช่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 
อ่า
ผิวๆแล้วอยู่ข้างหลังเราก็แบบว่าเอ้ยใครคนนี้แบบ
ใช่ เคยเจอ
เป็นหน้าอ้าวพี่ตุ๊กแล้วหน้าไม่แต่งมานี่คือแบบหน้าใสมาก
โอ
ห้น้าแบบหน้าใสจริงๆอ่ะ
ฮะ
เราก็เลยไม่แปลกใจไงใช้ตัวเดียวกันเจริญรอย
เออ อืม อ๋อเหรอ
อ๋อ
ตามเลย
อ๋อ พี่ตุ๊กดวงตาก็ใช้ตัวนี
<laughs>
เจริญร้อยตามเลยเจริญรอย
โอ้เดี๋ยว
แปลว่าทุกช่วงอายุ
ตามพี่ตุ๊กเลย
ขอดูนะ <laughs> เออ
ทุกช่วงวัย
ถูกต้อง
เราสามารถจะใช้ตัวนี้เหมือนกันได้หมดเลย
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นึกออก
นะคะ
ก่อนออกบ้านตอนเช
ไหม
ค่ะ
้าก่อนนอนจริงๆทั้งสองเวลาเนี่ยพอแล้ว
อาบน้ำเสร็จปุ๊บ ถูกต้องใช่ค่ะเช้าแล้วก่อน
ค่ะ
โอ้เออน่า
นอน
เออเออเนาะ
สนใจมากอ่ะ
ถูกต้องเอาโปรโมชั่นอีกรอบนะ
Dr.JiLL G5 Essence เอาเลย
ได
คุณ
้
ฮะ
ผู้ชมเดี๋ยว
ค่ะ
ตอนนี้เหลือกี่สาย 21สายครึ่งทาง
สายมันจะเหลือน้อย 020263999 เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วคุณผู้ชมโทรมาเลยนะคะ
ค่ะ
Dr. JiLL G5 essense ของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมโทรมา40ตอนนี้เหลือ30เท่าไหร่20กว่าแล้วเหรอ
โอ้ย21สาย
21
21
เอง
สายนะคะคุณผู้
21
ค่ะ
ชม2ขวดนะคะจากราคา
โอ้ย 15 สายแล้วโอ้ยไวมาก
5,180 บาท แหม่มลดให้เหลือ 2,590 บาทลดให้เลย 50% นะคะและแถมเครื่องยกกระชับ
ค่ะ
InnoSkin นะคะตัวนี้คุณผู้ชมเป็นเครื่องยกกระชับหน้านะคะแล้วก็ช่วยผลักตัว
อื ม
Dr.jill ของเราเนี่ยให้เข้าสู่ผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกนะคุณผู้ชมมูลค่า
อ๋อ
อืม
2,000 บาทเครื่องนี้เนี่ยมาจากเกาหลีคุณผู้ชมที่แหม่มจำกัดสายเพราะว่าเครื่องมีจำนวนจำกัดนะคะคุณผู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
ชมมูลค่า 2,000 บาทเราแถมให้คุณผู้ชมฟรีเป็นเครื่องที่ดี
เออ อะไรอ่ะนี่
นี่
เป็นเครื่องที่
เล่นของเขา
นี่เขา
เลิศ
เสียหรือเปล่า
ไม่ใช่เครื่องกะโหลกกะลานะครับ
เออทำไมคะเมื่อกี้ทำตก
ไม่กะโหลกกะลา
ระบบสัมผัสฮะ
เออแล้วเป็นไง
ระบบสัมผัสเห็นไหม
พอจับตรงนี้นะจับตรงนี้นะแล้วก็สัมผัสกับหน้าเรา
พอเอามือจับโดนปุ๊บแล้วถู มันจะสั่น
มันสั่นน่ะ
อ๋
หน้า
อันนี้มันสั่นเอง
อ
ใช
ตอนแรกผม่ก็หาปุ่มเปิดปิดอ๋อ
เดี๋ยว
ไม่ม
นี่เขาทำ
ีปุ่มเปิด
ไฮ
อ๋อ
ปิด
เทคโนโลยีเนี่ยโอ้
ถูกต้อง
เออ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 คุณผู้ชม
คุณผู้ชม
ได้หมดเลยนะ 2,590 ได้ทั้งเครื่องตัวนี้
ลด
ได้ทั้ง
ได้
Dr.JiLL
2 ขวด
G5 โอ้ย2ขวดแน่ คือ 2,500 ไปทำทรีทเมนต์ทีเดียวก็ไม่พอแล้วป่ะเออ
ก็นี่ไง ก็ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็เลิกอะไร
ก็ไม่พอแล้วป่ะแต่
โอ้
อย่างเงี้ย
นี่เราใช้ได้แบบเป็นเดือนเลยนะเนี่ย
นาน ก็อย่างที่บอกไง
แต่ผมชอบนะเพราะว่าคือการไปทำทรีทเมนต์นะบางทีครั้งเดียวแล้วอยู่ไปหลายหลายวันแต่พอทำอย่างเงี้ยคือมันอยู่อย่างยั่งยืน
เออ
มันอยู่อย่างยั่งยืนแล้วมันอยู่กับบ้าน
ค่ะ
คือถ้าเออคุณทำไปเถอะ 3 เดือน6 เดือนปีนึงใช้ไปเรื่อยๆมันอยู่ยั่งยืน
เรามันทำได้ทุกวันถูกต้อง ถูกต้องใช่แล้ว
ไม่ใช้สักช่วงใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ใช้มันก็ยังอยู่
ถูกใช่
นะฮะ
เออ
ถูกต้อง
มันอยู่ที่ว่าคุณจะไปทำร้ายผิวยังไงเท่านั้นแหละ
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ นะอ่ะ
อืมโอ
ก็
ส้รุปโปรนี้นะคะ เหลืออีกแค่ 8 สายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
นะราคาพิเศษจริงๆ จากราคาเคาน์เตอร์ปกตินะ ถ้าไปดูตามเคาน์เตอร์ 5,180 บาทวันนี้นะคะ ใครที่มือไวกดมาเลย 2,590 ลดไป 50 เลย
ได้ 2 ขวด
โอ้ ได้ 2 ขวดด้วยอ่ะ
แล้วแถมเครื่องยกกระชับอินโนสกินอีกนะคะจากเกาหลีอีก
เออ ค่ะ
มูลค่า 2,000 บาทอันนี้เราแถมฟรีคุณผู้ชมรีบ
อ
ค่ะ
โทรเข้ามาเร็วๆนะอยากให้
ืม
นะ
ได้เครื่องไปเพราะว่าไม่รู้เนี่ยเมื่อไหร่พอเครื่องหมดแล้วไม่มีอีกมาแล้วนี่ก็ไม่รู้นะพี่เก็บสต็อกไว้ 3-4 อันนะ
เออ จริงด้วยอ่ะ กลัวกลัว
นี่
พี่กลัว
กลัวไม่
<laughs> พี่
พี่กลัวไม่ม
กลัวไม่มีเอ
ี
พี่ เอามาเถอะพี่เอามาเถอะเพราะว่าเดี๋ยว
นะ โอ้โห
คือผมกับพี่เก๋ก็ต้องดูแลผิวหน้ากันเหมือนกัน
พี่อยู่บ้านอันหนึ่งในห้องน้ำอันหนึ่งในห้องนอน้อันหนึ่ง
เออ โอ
วาย
พกอันหนึ่งแบบนี้
นี่
คุณผู้ชมซื้อนี่นะ 2 กล่องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
2 ชุดนะ
จ้ะ
ได้เครื่องไป1 เครื่อง
ค่ะ
ดูแลอย่างต่อเนื่องมีเพื่อน3
อืม
คนซื้อ3 คนได้เครื่องไปโอ้โหอันเนี้ยไปจิกของเพื่อนมาใช้ได้เลย
ไปเจียวเงินมาใช้นี่คุณผู้ชม
ใช้กันเป็นครอบครัวก็ได้นะ
เออโอเค
คอเราเวลาคอเราเหี่ยว
เออ
บอกคุณผู้ชมก่อนคอเหี่ยวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะมันศัลยกรรมไม่ได้ถูกไหมคอมันฉีดให้มันตึงไม่ได้ใช้เครื่องนี้นั่งทำไปดิสนุกด้วยเพลินด้วย
เออ อ่าฮะ เออ
เพลินด้วย
เลิศ
พี่แหม่มอย่าทำอย่างนั้นนะ
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัย
มันดูเสียว
นี่
<laughs> พี่มันรูดคอเลยนะเออแต่
รู ดอ่ะ
นี่
คอพี่แหม่มตึงมาก
เรื่องของความปลอดภัยนี่ดูนี่เลยเขาเขียนไว้การันตีด้วย
อืม
97% ของคุณหมอที่ทดลองใช้ยินดีบอกต่อเลยนะเอาเซ่ไม่ธรรมดา
เอ ออ้าว
97% เลยนะจ๊ะกับ Dr.
ครับ
JiLL G5 essense นะค
กับ
ค่ะ
ะ นะ
คุ้มสุดคุ้ม 2,590 บาทโอ้โหน้ำตาจะไหล ผมจะทันไหมเนี่ย
<laughs>
ต้อง 2 ขวด
เดี๋ยวนะ4 สาย
ตกขวดละพันนิด
มา เร็ว รีบโทร
4 สายนะฮะ
ๆนะคะ
ค่ะ
020263999 ย้ำอีกนิดนึงเปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่
ค่ะ
ใครสนใจนะครับจะไปทำธุรกิจกับดร.จิลใช่เชิญเลยฮะโทรศัพท์เข้าไปที่หมายเลขเดียวกันนะครับ
ะ
ใช่แล้ววันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แหม่ม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค
ครับ
ะ
่ะ
สวยจริงๆเฮ้ยไม่โชว์สักนิดนึงเหรอ
ค่ะ ไม่เป็นไร
พี่บอกจะโชว์เนี่ย
โชว์อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โชว์อะไร
ไม่เขาบอกว่าจะโชว์เซ็กซี่
เดี๋ยวไวเลสร่วง
อ๋อ เดี๋ยวไปดูในซีรีส์คืนนี้ไปดูในซิทคอมคืนนี้แล้วกันนะ
เขาบอกหุ่นดีนะตาแบบผ่องด้วย
ค่ะ
พฤหัสนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรายังมีเรื่องของนี่เลยของที่เข้ากับเทศกาลมากอาหารเจค่ะคุณผู้ชมอาหารเจเดี๋ยวนี้สั่งตรงถึงที่บ้านกันได้แล้วสำหรับใครไม่มีเวลาออกไปหาและสามารถที่จะแช่เย็นเก็บเอาไว้ได้ด้วยนะคะอุ่นเมื่อไหร่หิวเมื่อไหร่เอามาอุ่นทานได้ทันทีจะมีอะไรบ้างแล้วหน้าตาน่ากินขนาดไหนช่วงหน้าติดตามค่ะ
สนใจผลิตภัณฑ์โทร 094-709-4444 089-071-8889 www.drjillserum.com